มันมัน เก็บกดครับเก็บกดไม่ได้ขี่ หลังจากที่แต่งไปแล้วไม่ได้ขี่นะ มาดู step นี้อุ้ย โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผม ยาฮูโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Racing Master นั่นเองครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วพี่สุ่มได้รถคันนี้แล้วก็แต่งเป็นที่เรียบร้อยนะผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งนะย้ำว่าเราจะมาลงสนามแข่งเลยนะครับผม part ที่แล้วพี่ไม่ได้ลงแข่งนะเพราะว่ามันนานละ เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวพี่จะมาลงสนามแข่งดูนะครับผมว่ามันจะเร็วจะแรงแค่ไหนนะครับผมนี่ รถหล่อรถสวยมากบอกเลย โอ้โห วันนี้เดี๋ยวเราจะมาประเดิมกันสนามแรกเลยนะครับผมพี่ยังไม่ได้ขับเลยนะตั้งแต่พี่ลงคลิปไปนะผมมาเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มทุยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งกันนะผมไป let's go อันดับแรกเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรา เลือกตัวนี้ให้มันเป็นแค่เอ่อ Extreme นะครับผมเป้าหมายของเราจะถึงสามร้อย อาร์ พี หรือเปล่านะค่ารถเลือกรถด้วยนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นค่า อาร์ พี นะค่าถ้วยมันนะเราจะทำให้มันถึงสามร้อยนะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ ไป let's go แรงตอนนี้พี่อยู่แรงหกนะ แรงหกแรงหก ติดงอมแงมเลยว่ะเกมนี้ โอ้โหเราอยู่เบอร์หนึ่งเลยป่ะ น่าจะตามองนะเป็นไงแล้ว คาร์ด เอสคาร์ดเหลืองคาร์ดเหลือง โอ้รถนี้เท่ป่ะยังไม่ได้ขี่นะเนี่ยศูนย์ศูนย์ถ้วยศูนย์ อาร์ พี นะดูทรงพี่น่าจะแรงสุดอะบอกเลยวันนี้เราจะมาลองดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะ อันนี้เดิมพันรถเหรออุ้ยแลมโบน่าจะแรงอยู่นะฝากหน่อยด้วยไอ้ อุ้ย โหแล้วกูนำ มาดิ โอ้โหดิฟโคตรสวย โอ้โหโคตรสวย โอ้ยตะกอด โคตรแรง พวกตามไม่ทัน
这个弯道过得漂亮。
โอ้โห ก็แล้วกูดิฟดิฟตั้งแต่ตรงนี้ชนไง โอ้โหรถแรงจัดว่ะดูดูคติ โอ้โหจังหวะนี้
记得在甩尾失控时迅速反打方向盘，保持控制。
จังหวะนี้ครับ ดูตอนเบรกดิตอนเบรกปีกปีกหลังมันจะโผล่ขึ้นนะ ดูดิ <laughs> สองรอบอ่ะ โอ้โหพวกยังตามไม่ทันเลย อู้รถแรงจริงรถแรงจริง แรงสุดแล้วบอกแล้วพี่อยากได้มากคันนี้ โอ้โหแม่กอด
车况良好，继续保持。
แป๊บเดียวรอบสองแล้ว
太让人兴奋了，你真棒！
ดูเดือดเลือดพล่าน โอ้โห มันจัด สองร้อยอ่ะแป๊บๆอ่ะ นี่เราดิแบบนี้โชว์เป็นไง มันมัน เก็บกดครับมันเก็บกดไม่ได้ขี่ หลังจากที่แต่งไปแล้วไม่ได้ขี่นะ มาดูสเต็ปนี้อุ้ย รีบเข้าไปที แม่งมันจัดอันดับหนึ่งครับพวกยังตามไม่ทันนะเนี่ย ดูทรงละใช่ไหม โอ้ได้อยู่แลมโบครับที่สองที่สามแลมโบหมดเลยว่ะ โอ้โห โคตรหล่อมีแต่คนอยากได้นะคันเนี้ย โคตรแรง อุ้ยเชี่ยขนลุก จะบอกว่าได้ขับแป๊บเดียว แป๊บเดียวสามร้อยเหรอโอ้โหแม่ก็รถแรงจริงครับผมนี่สเต็ปสองสาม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 นะ ลองไปใช้ดูเอาเรื่องเอาเรื่อง มาต่อครับแมตช์ที่สองนะรุ่น Extreme นะผมเราล็อกไว้ละ จะถึงสามร้อยไหม แป๊บเดียวเองว่ะถึงสามร้อยอ่ะเฮ้ยโคตรแรง มา โอ้โหยืนหนึ่งอีกแล้วว่ะน่าจับตามองเพราะว่ารถเราแรงนะฮะโอ้โหมีแค่สองคันเองว่ะ Ferrari ไม่ใช่ Ferrari อะไรวะเนี่ยรถรุ่นอะไรวะเนี่ย ของของเรานะคลาส S นะโอ้โห บอกเลย รถเราแรงสองรอบนะครับผม วิ่งสองรอบ ชิวๆ เอ่อแทงเดิมพันโอเค อุ้ยล้อแม็กเงากิ้งกิ้ง ไปรถเราแรงโอ้โหแซงเลยครับผมจังหวะนี้แซงแลมโบอุ้ย โอ้โหโคตรแรง โอ้โห แม่งสองร้อยกับสามร้อย
维持这个速度，第一名就是我们的。
โอ้โหเริ่มเริ่มเออละเริ่มเออตอนนี้ <laughs> โอ้โหแม่กอด โอ้โหกลางปีก โอ้โหพวกตามไม่ทัน โอ้รถแรงจริงว่ะ โอ้แป๊บเดียวรอบแรก รอบแรกผ่านไปครับผม
加油，我们离胜利稳住，
อุ้ยสองร้อยสามสองร้อยสี่
别让对手一波赶上。
โอ้โหเข้าโค้งไม่ได้เลยว่ะแรงจัด ไอ้ อูแรงเกิน นี่ไม่ต้องเข้าโค้งแบบนี้หนู นี่ต้องเข้าโค้งแบบนี้หนู โอ้แรงจัดปกติ โอ้รถใครวะโคตรสวยทั้งสวยทั้งแรงคนกรี๊ดด้วยนะครับผมรถกูสวย number หนึ่ง number one number god แป๊บเดียวรอบสองโอ้โห โอ้จุดพลุครับผม นี่ เชื่อไหมพี่กั้นหายใจได้นะ สองรอบเนี่ยพี่กั้นหายใจได้นะ แบบไม่ต้องหายใจอะ แม่งโคตรเร็วโหดเกิน โหดเกินลูกพี่ แลมโบอีกแล้วว่ะ ปอร์เช่ สามร้อย แป๊บเดียวสามร้อยแล้วว่ะ โอ้โหภารกิจเราสำเร็จแล้วอ่ะแถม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 ถ้ายิ่งคาร์ดเยอะมันเอ้ถ้ายิ่งไอเนี้ยมันเดี๋ยวมันจะจัดอันดับให้มันสูสีกันนะ คือเกมมันไม่โกงกันอยู่แล้ว มันจะจัดจัดคาร์ดให้มันเท่าๆกันอ่ะไอ้จัดระดับถ้วยให้มันเสมอเสมอกันนะ โคตรมันน่ะ มา จะเป็นด่านไหน โอ้โหยืนหนึ่งอีกแล้วอุ้ยมีสองคันว่าและเอ้ยเออแม็กลาเรน เอาว่าเอาว่า สองรอบอีกแล้วว่ะ โอ้หักศอกเลยตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะฟึบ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  เอาเรื่องเอาเรื่อง ไม่เอาแทงแค่นี้พอไป มา ไปครับผม อุ้ย อุ้ย
距离第二名不远了。
แรงอยู่นะเนี่ยคันข้างหน้าเนี่ย โอ้หักศอกหักศอกหักศอกตรงนี้หักศอกนะ โอ้โหพวกตามมาอยู่นะ โอ้โหพวกยังตามมาอยู่นะ โอ้ยแต่เบรกดีอยู่นะรถคันนี้ โอ้โหโดนแซงแน่เลยวะ โอ้โหพวกยังตามมาอยู่อ่ะ
我们距离胜利更近了。
ถือว่าตึงอยู่นะ โอ้ เบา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 ไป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  โอ้แรงจัด หนึ่งรอบผ่านไปครับผม
保持这个节奏，冠军就是我们的。
โอ้ยดิฟโคตรสวย พวกตามไม่ทันแล้วว่ะ รถแรงจริงว่ะ โอ้โหรถในตำนาน หือ กางปีกโชว์เป็นไง อืมกางปีกโชว์ อืมดิฟดิ หักศอก โอ้โห อย่าบอกว่าครบรอบแล้ว เท่าไหร่หนึ่งนาทีครึ่งอุ้ย โอ้โห คือ มันมันเร็วเกินไปเป้าวะ ฮะ มันเร็วเกินไปเปล่า ฮะ ลูกพี่โอ้โหแมคลาเรนที่สองครับแน่นอนอยู่แล้วครับแมคลาเรนมันเร็วเกินไปเปล่า ไอ้น้อง เออสุดยอด โอ้โหขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยว่ะของเพื่อน my god อันดับสี่ร้อยแล้วนะ น่าจะแรงสุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้เอาเรื่องจัด โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้าง <laughs> โคตรแรงกั้นหายใจยังหายใจได้อะบอกเลยโคตรเร็วโคตรแรงสองรอบไปเดี๋ยวขนาดสองรอบแม่งเอ้ยแรงเกินบอกแล้วรถคันนี้พี่โหดพี่อยากได้มากตั้งแต่ part ที่แล้วอะพี่อยากได้มากรถรุ่นนี้แรงจริงอยากได้จริงอยากได้จริงดูดิ โอ้โห โคตร วี ไอ พี อ่ะบอกเลยครับน้องๆ วี ไอ พี จัด ชมครับผม แรงจริงชีวิตจริงกูได้อย่างนี้นะบอกเลย <laughs> โอเคผมคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเวลาหมดหมดเวลาผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนึ่ง สี่ สี่ พี กันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายยู
Come and get it.